สวัสดีครับ นะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้อยู่กับผมจิบนช่อง Jee Channel กันอีกแล้วเนาะนะครับก็มีกล่องนะครับมีกล่องมาให้แกะกันอีกแล้วนะครับนะครับเป็นกล่องแบบนี้เนาะ สำหรับ วันนี้ก็มาแกะกล่องนะครับ นี่ครับต้นไม้นะครับเหมือนเดิมเนาะ นี่ครับทางร้านเขียนมานะครับต้นไม้เนาะสำหรับวันนี้ก็จะมาแกะนะครับต้นไม้ที่มีชื่อว่าต้นนี้นะครับก็เป็น ประเภทว่านนะครับว่านน้ำทองเนาะ สั่งมาจากจังหวัดยะลานะครับว่านน้ำทองเนาะเดี๋ยวเป็นอย่างไรนะครับมาแกะดูพร้อมกันนะครับ มาดูพร้อมกันเลยนะครับ ใส่กล่องมาแบบนี้นะครับ โอเคครับ
14 บาทนะ
โอเคนะครับมาแกะดูพร้อมกันนะครับ ว่านน้ำทองที่ได้มานะครับเป็นอย่างไรเนาะ กล่องเล็กนะครับวันนี้นะครับแกะกล่องเล็กครับ มาดูพร้อมกันครับผม นะครับ การห่อนะครับ แบบนี้นะครับผม นะครับการห่อนะครับเป็นแบบนี้เนาะ นี่ครับ กล่องเก็บไว้ใช้ได้นะครับกล่องยังสวยเนาะ โอเค ห่อกระดาษหนังสือพิมพ์มาเนาะ นี่ครับแพ็กเกจมาแบบนี้นะครับ ใส่แก้วยางนะครับแก้วกาแฟยางเนาะ มาแกะดูนะครับว่านน้ำทองนะครับสั่งมาทั้งหมดก็ รู้สึกว่า9ชิ้นนะครับ9ต้นเนาะ นี่ครับ โอ้โห ขนาดต้นนะครับ อันนี้ได้มาต้นละ10 บาทนะครับว่านน้ำทองเนาะ1ต้นนะครับ2ต้นเนาะ ดูใกล้ๆนะครับใบมันจะเป็นลายนะครับลายสวยเนาะแต่ว่าต้นมันยังเล็กอยู่เนาะ ดูครับ2ครับ3ครับ4นะครับ5ครับผม6ครับดูนะครับมีลายด้วยนะครับลายอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับในกล้องเนาะ ว่านน้ำทองนะครับ 6แล้วนะครับ ต่อไป7 8นะครับ9 10นะครับ นี่ครับ10ต้นเนาะ ก็เป็นประเภทว่านนะครับ เขาบอกว่าเป็น ว่านนะครับ เป็น ต้นไม้ที่หายากนะครับ ขึ้นอยู่ตามป่านะครับ ก็ได้มาจากจังหวัดยะลานะครับ สั่งซื้อมาเนาะ เดี๋ยวจะมาทำพันธุ์นะครับ สามารถปลูกในดินนะครับ สามารถปลูกในดินก็ได้ นะครับ หรือว่าจะ ปลูกในน้ำก็ หอกให้นะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวจะนำไปแช่น้ำก่อนเนาะ สั่งไป10ต้นนะครับ ก็ได้มา10ต้นนะครับ ตรงเนาะไม่มีแถมมานะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ให้ดู ลายของใบเนาะ ลายมันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ดูครับดูใกล้ๆนะครับ เนาะ พอนึกออกนะครับ นี่คือ ว่านน้ำทองนะครับ โอเคเนาะก็สั่งมานะครับ ต้นไม้ที่สั่งมาก็จะนำมาแกะกล่องนะครับ ถ่ายคลิปให้ดูกันเนาะสำหรับคลิปนี้ตามที่บอกนะครับว่านน้ำทองนะครับ คลิปนี้หากถูกใจก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวรอให้มันโตนะครับ คงสวยเนาะ โอเคครับ